น้อง
เอ้า ถ้าบ่แตกเจ็ดนี่เป็นไปบ่ได้เนอะ
โอ้
สวัสดีครับ ทีมมหาเฮง กับอะไรนะ
เจี๊ยบ 165
สาวเจี๊ยบ เห็นอยู่รำแห่ถ้วยอ้อมบ้านด้วยสงกรานต์อันนี้ก็ถือว่าโอกาสสวัสดีปีใหม่ยังบ่สาย
<laughs> ประเพณีสงกรานต์พ่อนานๆ
ประเพณีสงกรานต์
ก็ไป
ปีละครั้ง
สวัสดีปีใหม่ตัวนี้พ่อ
สวัสดีปีใหม่เด้อบ้าน
ปู่ฤาษีตัวเป็นๆ ดักเอาอยู่ข้างๆ พี่น้อง
ดิบๆ เลย
ดิบๆ เลย
ดิบๆ ยังวะ มาชนเอากลางสะพานเลย
เออ
ปี 68 นี่เป็นยังไงมั่งพ่อ
แต่ว่า 68 นี่ก็ ถือว่า เอ๊ะ ทำไมฝันเกี่ยวกับอัน
ฮะ
รถขาวคันเก่าฮะ
ฮะ
รถขาวคันเก่า คันที่ไปจอดไว้ใน
โอ้ สาวเฒ่า
สาวเฒ่า
อ้าว ทะเบียนอะไร
47
ฮะ
จำได้ส่ำนั้น
ใช่ไหม
มันพูดเลยเนาะ
เอาไม่เป็นไร ตามสบาย
มัน 7 แล้วก็ 456
จำได้แต่ 74
7456
โอ้
456 7 ตามที่จริงนะ
ไปฝันยังไงล่ะพ่อ ไปฝันเกี่ยวยังไง
คือฝันเกี่ยวอย่างนี้แหละก็ ได้ขับเขานะ คนจริงจอดมาหลายเดือนแล้วเนาะ
โอ้ จอด
ครับ
ไม่ถึงปีแล้วบ่
เออ หรือว่าเขาคิดถึงเจ้าของหรือเปล่า รู้ผมไปจับไปบายก็
เออ เออ
ครับ เข้ามา กลับออกไปกลับเข้ามาสองสามรอบ
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาน่ะ
ไปกลับมา
นี่
ผมใช้งานมาหลายปีแล้วคันนั้นน่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
โอ้
บ่ได้ปี 2 ปีแล้วบอก
อ๋อ ไม่ได้ใช้
กว่าอยู่ กว่าอยู่ กว่าอยู่
เขาเรียกว่าพักไว้แล้ว
โอ้ย ปลดก็นั่นละ
เออ
ปลดประจำการละ
จอดอยู่ใต้
ใต้ยุ้งข้าวนะ
ยุ้งข้าว แต่ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวว่าได้ขับ
ฝันเกี่ยวพี่น้อง
เก่า
โอ้ ได้ขับเพิ่น
เพราะว่าคันนั้นนี่กับปู่ฤาษีนี่เขาว่า โอ้ย
ว่าขี่มาเกิด
ลูกซอง ลูกซองยิงไม่แตกว่างั้น
เออ
มันคือกันว่างั้น
ตี้
เออ
โอ้ มันประสบอุบัติเหตุป่ะพ่อ
เออ เกิดอุบัติเหตุก็ออกเลขสองรอบนั่นน่ะ
มาออกแล้วออกอีกแล้ว
ที่มหาเฮงไปถ่ายอะ ออกแล้วออก แต่รอบนี้ก็เป็นฤดูกาลช่วงนั้นที่เกิดอุบัติเหตุปีใหม่
เออ
ปีใหม่ อันนี้ก็มาฝันเกี่ยวข้องกับช่วงสงกรานต์นี่แหละ
โอ้
ฝันได้ 2-3 วันเนี่ย
ครับผม ก็หลังเลขออกเลยแหล้ว
เออ หลังเลขออกเนาะ
ขี่ไปขี่มา
เออ ขี่กลับไปกลับมา มาบ้านนี้นะ บ่ได้ไปไหน เพราะว่ารถคันนี้ก็บ่ได้วิ่งไกลเนาะ
ครับ
เข้ามาบ้านเธอก็ออกไป ลองเขียนดูดิ
มันเป็นยังไงพ่อ
7 ทะเบียนเนาะ เขียนเลยจะบอก บอก มันมีข้อแม้มันตัวหน้านี่นะ
อ๋อ
7456 แต่ว่า
โอเค
7456
แม่ย่านางนี่อาจอยากจะมาให้อีก แต่
อันนี้ฝันตั้งแต่ต่องวดเลยเหรอพ่อ
ก็
หรือว่าเพิ่งฝัน
เพิ่งฝันไปใหม่ๆ เนี่ย
โอ้
2-3 วันมานี่มัน
เพิ่งฝัน
ต่อจากหลังวันพระบ่ฝัน
โอ้
น่ะ วันพระบ่ได้ฝันนะ ความหมายนี่
ครับผม
วันพระที่ผ่านมาบ่ได้ฝัน
ฝันหลัง
ฝันหลัง เขียน 7 ห่างๆ กันหน่อยเนอะ 4 5 6 กันติดกัน
ว้าว มันมีนัยยะบ่
เพราะว่าที่มาบอกนั่นคือจะมาบอก 7 แล้วก็ห่าง แล้วก็มี 4 5 6
อ๋อ แต่ทะเบียนความเป็นจริงไม่ห่าง
ไม่ห่างแล้ว
ไม่ห่าง
แต่ว่าที่เห็นทะเบียนนั้นมันห่าง แต่ว่าไฟมันติดหมดบัดนี้ ภาพ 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 ภาพ
โอ้
ไฟเหมือนกับรถใหม่นี่เหมือนกับไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าระบบไฟฟ้าเนาะ
ครับ อยู่ดีๆ ก็พึบพึบพึบ
ไฟติดหมด แต่ก็ขับได้สบายเลย
ไฟดอด ปู่ชอบตัวท้ายเหรอ
มันเป็นยังไง นี่เขียนมาแล้ว
เดี๋ยว ถูกอย่างที่ แบบนี้นะเนี่ย แต่ว่าอย่างนี้นะ
ฮะ ยังไงพ่อ
ตัวนี้นี่มันจะเป็นสีแดงเลยนี่
โอ้ แดงเหรอ ใช่ไหม
บ่ได้ปีเป็นน้ำเงิน นี่เป็นสีแดงตัวเดียวนี่
7 นี่เหรอ 7 นี่แดง
7 เลย แดงแบบนี้ นี่ นี่
7 แดง 7 แดงก่อน
อ๋อ เอาสีแดงใส่
สีแดงเนี่ย
มีแต่เลข 7 เหรอที่เป็นสีแดง
เลข 7 เป็นสีแดง แต่ว่าไฟนี่วิ่ง วิ่ง วิ่งตามได้หมด ตามป้ายทะเบียน ตามท้าย ตามอะไรมันออกไฟเหมือนกับ
ระบบไฟล้วนเลย
บ่แม่นว่าไฟลุกอย่างตอนนั้น
<laughs> เอา เลข 7 เป็นสีแดง
เลข 7 เป็นสีแดง
สีแดง
มันเป็นยังไงพ่อบาดนี้
ครบหรือยัง หรือจะ
ครบ
อีก
บ่มีอย่างอื่นเลย มีแค่ให้เห็นแค่ทะเบียน แต่ก็ได้ขับ
ต้องวงไหม 7 นี่
ไฟก็อยากจะให้เป็นทำเป็น
โอ้
ตาแดงๆ เลย
แดงมา 7 มันแดง 7 มันแดง
เพราะว่าตัวอื่น ตัว 7 นี่มันแดงแล้วมันเหมือนกับที่เขาไปทำอะไรนะ ไอ้กลมๆ แล้วก็เลขแดงใส่ตรงกลางเนี่ยนะ อะไรฮะ
โอ้ แสดงว่าเน้น 7
จึงว่าที่มหาเฮงโทรที่ผ่านไปนี่เลย รีบเข้าไปธุระคำเลาะ
ครับผม
ญาติโทรมาบอกว่าไปเยี่ยมไปยามเขาหน่อยว่างั้น
โอ้
เลยเข้าไป
ครับผม
ก็
นั่นแหละ ก็เลยเห็นวิ่ง
ฝาก มหาเฮง
ครับ
กับทีมงาน ทุกคนกับ FC เนาะ ช่วยตีปัญหาหน่อย ขับรถคันนี้คือ ตัวนี้เป็นสีแดงเลยนี่ เลข 7 นี่
เลข 7 สีแดง
สีแดง
ครับผม
แต่ว่ากลับไปกลับมาขับรถคันเดียวเนี่ยนะ
กลับไปกลับมา
มาจากนา มาจากสำนัก เข้าบ้าน ออกจากบ้าน กลับไปสำนัก
ครับผม
บ่ได้จอดนะเนี่ย บ่ได้หยุดแล้วก็
โอ้
เอ้า รถก็บ่ได้กลับ ทำไมมันจึงกลับเข้ามาบ้านได้ เอ้า อันนี้ก็เป็นปริศนาไปอย่างหนึ่ง
เอา เด่น 7 เนาะพ่อเนาะ
ถือว่าสรุปว่า ถ้าว่า
จับคู่กับ
เคบีรถคันเก่าให้นี่ก็คือ 7 ละ เนี่ย 7 ก็ล้อมันก็สี่ล้อ แต่ทะเบียนมันก็ 4 อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ มันมีสี่ล้อ
74 75 76
แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะ เราต้องได้กลับรถก่อนจะมาเนาะ
ครับ
อันนี้ขับไปถึงจึ๊ก ขับกลับขึ้นมาได้อย่างสบายเลย บ่ต้องได้
โอ้
ตีถอยหน้าถอยหลังอะนะ
โอ้ มันกลับอัตโนมัติเลย
นั่นน่ะ ยังว่ามันเป็นระบบไฟหมดยังว่า ขับไปถึงสำนักปุ๊บ กลับขึ้นมาคือเก่า ก็มาถึงบ้านปั๊บ บ่ได้กลับ บ่ได้ถอยหน้าถอยหลังเหมือนกับรถสมัยใหม่เนอะ
ครับ
อันนั้นเป็นรถสมัยเก่าเนาะ ขับออกมาเลย
โอ้
อ้าว โอ้ รถคันนี้ทำไมขับถอยหลังได้น้อย
<laughs> โอ้ เป็นจังไดล่ะพี่น้อง พิจารณาเอา ซอยแปลให้ปู่ฤาษีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
แต่บ่ได้ประกัน
ฮะ
รอบนี้นี่บ่ได้ประกัน รับรองว่ามี 7
โอ้
มี 7 7 แท้ๆ แต่ว่า 7 อะไร แต่ว่าทะเบียนตัวประกอบมันเฉยๆ
คือติด 7 ไว้เลย
ติด 7
ครับผม
แต่ล่างบนก็บ่รู้จักเนอะ
โอ้
เพราะอันนี้มันความฝันเนอะ บ่ได้แจ้งข่าวไปทางอื่น แจ้งข่าวแต่เลขอย่างเดียว
<laughs> เอาพ่อ ติด 7 ทะเบียนรถพี่น้องเนาะ ของปู่ฤาษีของแท้ครับผมเนาะ
มีจริงๆ คันนี้มีจริงๆ
มีอยู่ครับ เขาจอดไว้ใต้อัน
เอา อันนี้เป็นรถมีจริง รถได้ใช้จริง ใช้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ครับผม
คันแรกของจังหวัดอุดรเนาะ
โอ้ เป็นอะไรจี
รุ่นมิตรแต่ตกเครื่องบินว่ะ ยังอยู่
แต่ว่าตอนนี้มันใช้งานนานแล้ว
จอด ใช้งาน แต่ว่าเครื่องมันดีเนาะ ยังติด
เครื่องดี
เก่า
เอาโครงใหม่มาใส่พ่อ
ฮะ
โครงใหม่มาใส่
เขาว่าจะมาบูชา 2-3 พัน ว่าโอ้ บ่ได้
ที่
เขามาถามบูชา 3,000 บ่
โอ้ย เอายางอะไหล่ให้ไป
ฮะ
เอายางอะไหล่ให้เขาน่ะ 3,000
เนาะ
เสียดาย
เห็นเขาเป็นอย่างนั้นก็ โอ้ย วัตถุโบราณได้ เรื่องรางของขลังทำไมยิ่งเก่ายิ่งแพงเนาะ อันนี้อย่างนี้เนี่ย
ครับ ว่าไง
รถมันสี่ล้อแล้วเนาะ เราก็เอาแค่ 7447 นี่แหละ
หือ
เออ
โอ้ ไม่ได้งบหน่อย ใคร
บ่ได้ว่าพอเป็นแนวทางหรอก บ่ได้ยุให้เล่นการพนัน
ครับผม
เผื่อได้ไปจับลอตเตอรี่ 74 แต่อยู่ในนี่หมดเลข
วินเอา
วินเอา เพราะว่าไปสำนักกลับขึ้นมา
ครับ ไปกลับด้วย
ไปกลับ อันนี้ของแท้เลย รถก็รถ KB รุ่นเก่า
ครับผม พี่น้อง
เอ้า ถ้าบ่แตกเจ็ดนี่เป็นไปบ่ได้เนอะ
โอ้
จะให้อัน
เออ
บอกให้มหาเฮงเอารถแมคโครไปขุดทางออกรถ
โอ้
เออ ถ้าบ่มีเจ็ดเนี่ย
เดี๋ยวจะไปบุกบ้านจากหรอก
โอ้
บอกว่าปู่ฤาษีว่าถ้าบ่มีเจ็ดนี่
เออ
เอารถแมคโครไปจกออกเลยทาง
เออ ไม่ต้องเที่ยวกันเลย
เออ ไม่ต้องเที่ยวกันเลย
<laughs>
ฤาษีจะเหาะมาก็แล้วแต่
เออ ฤาษี แล้วแต่ฤาษีเต้
อันนี้ก็พูดเล่นเนาะ
ครับผม
พอเป็นแนวทางเนอะ บ่ได้ยุยงส่งเสริมเล่นการพนัน มันบ่ถูกต้อง ก็คือทำมาหากิน
ครับผม
เออ ขนาดมหาเฮงมีร้อยล้านพันล้านก็ยังทำนา
ครับผม
ขออำนวยอวยพรให้ญาติธรรมก็แม่นเนาะ
ครับ
สาย FC ก็แม่นเนอะ ขอให้โชคๆ หมานๆ เนอะ
ครับผม
ปีใหม่แล้ว บัดนี้เทศกาลปีนี้ปีมะเสง เฮงๆ เนอะ สา
สาธุ สาธุครับผม เอาโชคหมานนำกันพี่น้อง
อย่าทิ้งเจ็ด
โอ้
เออ อยาก โอ้ย เดี๋ยวนี้ถ้ามีเงินนี่จะไปซื้อเจ็ดไปหมดเนี่ย
โอ้
ถ้ามีเงินนะ
โอ้ ครับผม เอาติดเจ็ดไว้พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ